ตอนนี้นะ มืดนะ ท่านยังกลับไม่ถึงบ้าน เห็นกฐินอยู่ริมทางนะทุกท่าน
กินกับน้ำพริกกะปิ
นะ ก็เลยจอดเก็บกฐิน ฝนก็ตกปรอยๆ ลงมานะท่านผู้ชม นะ นี่นะ เปียกนิดหน่อยแล้วนะ นี่นะ มีฟ้าแลบนิดหน่อยนะ แต่ก็ปิดโหมดเครื่องบินแล้วล่ะนะ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปินะท่านผู้ชม มืดพอดีเลย เรากลับมาถึงบ้าน มองไปทางไหนก็มืดนะทุกท่าน ตกระหว่างทางไล่ตูดเรามาอยู่เรื่อยๆ อยู่ ฝน นู่น ฝนแบบไล่ตูดมาเรื่อยๆ อยู่ เอาแล้วทีนี้ ถึงบ้านหรือเปล่า อีกนิดเดียวจะถึงบ้านพี่น้องเอ้ย อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว โอ้ ฟ้ามืดฟ้ามัวมาแล้วพี่น้อง ฟ้าแลบด้วย มืดเลย ตอนนี้หยอดลงมาเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้อง ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้ว ถึงบ้านหรือเปล่า มาลุ้นกัน เพราะว่าถึงนะ ถึงบ้าน โดยที่ไม่เปียก ถ้าเกิดมันตกแรงเราก็ค่อยๆ ไปเอาไม่ให้ฝนสาด ตอนนี้ไฟเริ่มสว่างแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟหน้ารถ พอมันมืดแล้วนะ ตอนนี้ในโทรศัพท์มันยังสว่างนะ ในโทรศัพท์ผมปรับแสงให้มันสว่างนะท่าน แต่ว่าจริงๆ แล้วมันมืดแล้วนะพี่น้อง มันมองไม่เห็นถนนแล้วนะ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแล้ว เอาแล้วนี่ตรงนี้ที่เราดำนา มืดฟ้ามัวดินพี่น้องเอ้ย อ๋อ โธ่ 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 โน่นฟ้าแลบแป๊บๆ เลย บ้านผมก็ไฟติดเองนะทุกท่าน โซลาร์เซลล์รอบบ้าน ฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่แล้วพี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว ตกหนักๆ ทีเถอะ แห้งแล้งเหลือเกิน ลอง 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 ลองเอ้ย ลอง ดูฟ้ามืดฟ้ามัวมาเลย ลอง โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ ตกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ค่อยเปิดเอง ค่อยเปิดเอง โอเคครับผม ฝนตกแล้วพี่น้อง มาถึงบ้านก็ตกเลย เหมือนมันรอให้เรากลับมาถึงบ้านนะ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ